เช้าสดใสนะครับ สวัสดีกับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะมาต้องหว่านปุ๋ยนะครับ เพื่อทำการ ยกล่องนะครับ ก่อนยกล่องก็ต้องมีการหว่านปุ๋ยรองพื้นก่อน ก็วันนี้มาด้วยกันสี่กระสอบนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยชีวภาพสองกระสอบและเคมีสองกระสอบนะครับ ในที่สี่ไร่ครึ่งนะครับ ใช้ปริมาณสี่กระสอบก็เพียงพอนะครับ ในรอบแรก นี่ครับมากับรถคู่ใจคันนี้ Ford Ranger สองจุดสอง ตัวแรกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า เป็นรถคู่ใจยานพาหนะของผม ครับกับ เกษตร แบบผมนะครับก็ต้องใช้รถแบบแกร่งๆแบบนี้ อ่านี่ครับเนื้อที่ประมาณนี้ ก็จะทำการหว่านปุ๋ยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอตัวกับ เอฟ ซี แค่นี้ก่อน ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการหว่านปุ๋ยก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม